เนี่ยมาสิละตอนว่าที่กลับก็ได้ มาแล้วครับสี่ตัวครับสี่ตัว
เอา
มาแล้วมาแล้ว โอ้ ชัดโดครับชัดโด อืม อืม มันจะบันทึกเว้ย ที่เผือนี่ลักออกอ่ะ
น้อง ช่วงยิงบลู
นี่น้องบิด ฝนก็มืดมามืดมาแล้วครับ ในรุ่นหอดคำมามือเนี่ย เป็นห่างๆหน่อยนึงแล้วปลาก็ได้ มันถึงที่ที่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว หนึ่งตัว เนี่ยมาสิละตอนว่าที่กลับก็ได้ มาแล้วครับสี่ตัวครับสี่ตัว
เดี๋ยวได้ดิ
สี่ตัว
ตัวงามๆเลยเนาะ
หุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันไปเลยเจ้า
หุ่นเดียวกันเลย
อืมรุ่นอะไรกันนะ
อยู่สั้นเดียวกัน
ช่วงฝนนี่แหละ
มันก็ถึงในช่วงนี้เลยเนี่ยสังเกตเบื้อง ที่วางมาก็ได้ เรียกว่าอย่างเจ้ามายกลองนี่เบิ้งกันเนาะ ข้างกัน สี่ตัวครับ
เดี๋ยวผิดงนกับน้ำมันเลย
กำลังหลับน่ะนะเบียบจังสี่ละมันซ่าน่ะแต่ก
ขาวปะขาวเพี้ยน
แล้วตื่นแล้วก็แล้ว
พอได้อยู่พอได้กิน
ทางปวดเนาะ
อืมยกลงมา ลงมาไอ้จู้ไป ไม่ได้จับ ยกลงมาเพีย
มันมืดเนี่ย
ฝนเงิดไหลมาแล้วครับ
อันตรายอันตราย
ยังมาไก่ต้องออกก่อนนะครับ
ตัวที่ย่างหอดรถ
ยานฝนตกออกพอทัน
นี้แม่ขึ้น
รถจอดไกลครับ หนีฝนแล้วครับมือฝนไล่ มืดตึ๊บมาเลยฝน หลบฝนกัน ได้ป่าหน่อยหนึ่งอยู่ ออกรุ่นข้างนอกพุ่นแล้วครับ
แต่ว่าที่พาอยู่นี่เราไว้ข้าวปลาตัวเอง
ได้ปลาอยู่ทอดนึงอยู่ครับ ฝนมาไล่
ไม่ได้
โอ้ยเบียดก็ได้อยู่สองโล สองโลสามโลอยู่ ฝนมาไล่ครับ ขยับรถจากหน่อย
เออมันหักแต่ว่ามันนั่นแน่
นี่ก็มีแต่ตัวงามครับ เส้นจูได้แปดโลอยู่เส้นเบียบกับยาลากับคู่ละสองโล ปลามีแต่เส้นจูผู้เดียวฝนก็มาไล่ครับ ลองขยับรถเปลี่ยนหมายลองเบิ่งมีฝน เดี๋ยวมาลุ้นต่อช่วงบ่ายพุ่นแล้วครับ ลุ้นต่อช่วงบ่ายครับบ่ายสองแล้วตอนนี้ มีฝน ฝน หายไปแล้ว เห็นยังไงเพื่อได้เพิ่มกันครับลุ้นต่อพอมีเวลา ลองได้แล้ว
ปลานิลแท้นะปลานิลแท้
เล่นน้ำตื้นครับ
นั่น
นั่นเวลามาแล้ว
นั่น
ชอบชอบ <laughs> น้ำแห้งเป็นดินแตกเขิบเนาะมาแล้วตะเพียนมาแล้วยังเหลืออยู่ ว่าจะเสร็จเบิดแล้วไปเพียน ใส่ใหญ่ๆ ใส่ห้าเซนหกเซน
นอนสอง
ชอบชอบ
เนี่ย ได้ละ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเนี่ยชอบชอบเวลาคนนิดหน่อยมาก ปลานิลใส่แดดเดียวครับ เก็บปลานิลน้อยครับ ช่วง
แต่ว่าน้ำมันตื้นนี่ละ
บ่ายบ่าย
นี่ละตำรับเจ้า
เพราะว่าฝนไล่
เจ้ามักจังตีเนาะเมื่อหลังใจมาทาย
เวลาครับ
ไว้ต่อกัน
มักหลายปลานิลหน่อย
ฮะ
ปลาแดดเดียว ปลาแดดเดียวโลละสี่ร้อยเวลาว่ามักหลายกันได้ปลานิลหน่อย <laughs> ละฝูงมาสั้นละ ไอเบียบอ่ะ เอาตัวใหญ่ก้อนเตะ ปลานิลครับปลานิลฝูง เก็บไปเรื่อยๆครับ
มันบอกว่าย้อนตามตึ้งๆก็บ่เอาเนาะ นั่นก็ว่าตัว
นั่นนั่น รอดนั่นตุน
มักมองมัน อืมบ่ลมนี่ละ
รวมแล้วดินแห้งจนดินแตกเทิบเนาะมึงเนี่ย ใจเนี่ย อันนี้เบิดเลยแต่น่ะ นี่ไปยังไงจุ เนี่ย
อันนี้
ก็จะไปขิง
คนนี้ ว่าปากอีกนี่ละ
โอ้ยของป้าตามเส้นไม่เห็นเสือ
รอดมาแต่จุ เพียนใหญ่อ่ะ
ที่ว่ายังไดมือนั่น
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยยังมีตัวใหญ่ยังมีตัวใหญ่ยังมีตัวใหญ่ เออยังมีตัวใหญ่ ยังไม่เม็ดยังไม่เม็ดลาว
บ่รู้ว่าถือฝาซั่นตัว
อ๋ออ๋อ อ๋อเหลืออยู่ หนึ่งตัว ดิ้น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  ดิ้นดิ้นโอ้ตัวเดียวมันดิ้นกระเทือนเบิดทั้งยอเก้าศอกแท้ ตัวนี้น้อย อืมอืม อืมสองตัว สองตัวครับ
ว่าปากที่นี่ละ
ตัวใหญ่ฟด
ย่อ ของเฮียนนึงเนาะ ถือปลากับปรากฏว่าตักยากหลายเด้อมื้อเนี่ย ครอบย้อด่างใหญ่หลาย
อืมอืม เก็บไปเรื่อยๆครับปลานิลน้อย มันน่าถือสุบาทมันเนี่ยนะตามจำเนี่ย เออ มันน่าฟ้าวด้วย มาแล้ว เก็บปลาละตัวสองตัวไปเรื่อยๆสะสมแต้มไปเรื่อยๆ อืมอืม สามตัว ตัวนั้นที่ออกแล้ว รอดเครื่องโตแล้ว นะ สามได้สอง ออก ยังไงอ่ะ ตัวใหญ่ยังเหลือครับตัวใหญ่ยังเหลือ อืมอืมอืมโอ้ยโด โดยังเหลือครับโดยังเหลือ <laughs> ยังว่าเบิดไปแล้ว
แมวก็ไม่อยากแล้ว
อืม อืมศูนย์ เพียด อืมอืมหนึ่งตัว ถึงตั้งแต่ดินแห้งแล้ว เทียนใหญ่คู่หนึ่งครับเวลา
แดดอยู่น่ะ
น้ำตื้นตั้งเด้อยกย้อนน้ำตื้นถือปลาตะเพียนก็ได้ ฝนก็ลงเม็ด น้อยๆแล้วครับ แต่ว่ามีแดดแล้วล่ะ
หยิบเอารอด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 
ไป
เป็นชนะยอดปลากระเดือนละ
ใส่สำนีก็น่าเกลียดดอกเนี่ยใส่สี่เส้น
เราก็ชนะยอดปลากระเดือนนั่นละ
โอ้ ชะโดครับชะโด ตัวที่สองขาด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  ว่าแต่ประคอเว้ยได้สั่งผมเสร็จล้อ เอ้ยปลานิลมาแล้วครับปลานิลตัวสวยๆ
โชว์อัพแล้วนะ
ก็ต่ำต่ำวะ อืมอืม อืมคุยลามคุยลาม คุยลามตัวใหญ่ๆสร้อยคุยลาม
โอ้ยหนวดหนวด หนวด ควายล่ะ
ถึก ยัง เอ้ย นินครับนิน อืม ตัวนิดหน่อยนึง
เห็นปลาดอกนี่ละ
ดินแห้งครับ
ย้อดังใหญ่หลายบ่เหลียวเห็นปลามื้อเนี่ย มันเข้าหาตัวบาทแรกนะบ่รู้เลยแหละว่าปลาถึง จนว่าชีวิตน้ำเราเพียมันจังโดดอ่ะ เกิดอาการเซ็งขึ้นมากำลัง ที่หงายย้อแล้วเว้ย
อืมถือทั้งใต้ ลดต่ำ
เจ้าอันเดียวสันเทียบบ่ได้ดอกเนี่ยละมื้อเนี่ยย้อมันของเฮียนมึง
อืมอืมปลาอะไรเยอะแบบ อืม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  ดินแห้งแท้โอ้ย <laughs> ตัวเดียวดินแห้งแท้ว่าแล้วมาเป็นฝูงเว้ยเว้ย ยุบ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  เต้นออกแล้ว
ตันด้วยคันเขามาก็เอาเขาบ่ได้เองตันด้วย
เก็ดเต็ง
คนขับพาน้องไป
พุละไปตั้งนานพุละมันดิบล้อเจ้าอยู่พุละพุ่นน่ะ ผมมองนั่นก็เลิกของมันเลิกคือกัน สองตัว
ไม่เอาดอกกระนาที่กักดัง จะเครื่องแล้วก็เอาเครื่องนี้ตั้งแต่
ถ้าน้ำถ้าน้ำ ถ้าน้ำบ่หลายก็ที่ได้อยู่พูดถึง
จะเรียนคนละทา